การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งย่างเข้าสู่วัยผู้สูงอายุด้วยแล้วนะคะ ยิ่งต้องดูแลมากเป็นพิเศษ เพราะเมื่ออายุเข้าสู่วัย 50 ร่างกายเราก็จะเสื่อมลง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆ ตามมามากมายค่ะ และที่มักพบเจอบ่อยๆ ก็จะมีอยู่ 7 โรคด้วยกันนะคะ ส่วนจะมีอะไรบ้างติดตามได้ในสูงวัยใจแซ่บคลิปนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้ป้องกันตัวเองก่อนที่จะป่วยนะคะ ก่อนไปติดตามค่ะ ท่านใดที่ชมผ่าน Facebook ช่วยกดไลค์กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube นะคะ อย่าลืมค่ะช่วยกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ และหากท่านอยากให้เรานำเสนอเรื่องใดเป็นพิเศษสามารถบอกกล่าวหรือว่าแจ้งข่าวบอกกันได้ค่ะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกการแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ แม้ว่าเราจะดูแลตัวเองดีแค่ไหนนะคะ แต่เมื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุแล้วเนี่ยแน่นอนว่าร่างกายย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ และอาจถดถอยลงไม่เหมือนตอนวัยหนุ่มสาว ดังนั้นการป้องกันและการสังเกตอาการตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อนำไปสู่การดูแลรักษาที่ทันท่วงที และสามารถลดความรุนแรงของโรคได้ ซึ่งโรคในวัยผู้สูงอายุนั้นมีมากมายนะคะ แต่จะมีอยู่ 7 โรคที่พบบ่อย และควรต้องเฝ้าระวัง มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1. โรคทางระบบประสาทและสมอง ผู้สูงอายุจะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคทางสมองมากขึ้น โดยโรคทางสมองที่พบบ่อยเนี่ยได้แก่ โรคหลอดเลือดสมองตีบตัน และโรคอัลไซเมอร์ โรคหลอดเลือดสมองตีบตัน ด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะทำให้หลอดเลือดเสื่อมสภาพลงไป ด้วยผิวชั้นในของผนังหลอดเลือดด้านในอาจจะหนาหรือว่าแข็งขึ้น จากการที่มีไขมันหรือว่าหินปูนมาเกาะค่ะทำให้เส้นเลือดแคบลง ส่งผลให้เลือดไหลเวียนได้น้อยลง โรคนี้มักพบมากในผู้สูงอายุที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจ รวมถึงผู้ที่มักมีภาวะเครียด ไม่ค่อยออกกำลังกาย แล้วก็สูบบุหรี่ร่วมด้วยค่ะ โรคอัลไซเมอร์ เกิดจากการตายของเซลล์ในสมองหรือเซลล์ในสมองหยุดทำงาน จึงมีผลทำให้การทำงานของสมองเนี่ยแย่ลง หากสมองเสื่อมตัวมากขึ้นหรือไม่ได้รับการรักษา จะทำให้การเสื่อมของสมองเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและรุนแรง จนส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติภารกิจในชีวิตประจำวันได้ค่ะ 2. โรคหัวใจขาดเลือด โรคนี้นะคะเกิดจากหลอดเลือดแข็งตัว เพราะมีไขมันสะสมในผนังด้านในของหลอดเลือดค่ะทำให้หลอดเลือดเนี่ยตีบหรือว่าแคบลง จนปิดกั้นการไหลเวียนของเลือด ส่งผลต่อเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนะคะทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดเกิดขึ้น โดยปัจจัยเสี่ยงนอกจากอายุที่มากขึ้น เพศ และประวัติของครอบครัวแล้ว ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆยังมาจากอาหารการกินและขาดการออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ 3. โรคทางกระดูก พอเข้าสู่วัยผู้สูงอายุนะคะ ความแข็งแรงของสุขภาพร่างกายก็จะลดลงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งแรงของกระดูก โดยโรคกระดูกที่ผู้สูงอายุเสี่ยงได้แก่โรคกระดูกพรุนและโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ โรคกระดูกพรุนค่ะ เป็นโรคที่พบบ่อยในผู้หญิงสูงอายุมากกว่าผู้ชายค่ะ มีสาเหตุสำคัญจากการทำงานของฮอร์โมนที่ลดลง โดยเฉพาะวัยหมดประจำเดือนนะคะทำให้กระดูกบางแล้วก็เปราะหักง่ายขึ้นค่ะ อาการของโรคกระดูกพรุนนี้มักค่อยๆเกิดขึ้น โดยที่เราไม่ทันได้สังเกตเห็นนะคะ เช่น รู้สึกปวดตามบริเวณเอว หลัง ข้อมือ หรือเริ่มมีรูปร่างที่เปลี่ยนไป เช่น หลังโก่ง ไหล่งุ้ม หรือว่าเตี้ยลงเป็นต้นค่ะ โรคข้อเข่าเสื่อมมักพบในผู้หญิงสูงอายุมากกว่าผู้ชายนะคะ ซึ่งข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อนบริเวณผิวข้อ โดยความเสื่อมที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ค่ะ แต่ว่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หากเรายังมีพฤติกรรมหรือว่าการใช้งานข้อเข่าเช่นเดิมนะคะ อาการของโรคนี้ที่พบก็คือการเจ็บปวดของข้อและข้อบวม เหยียดขาได้ไม่สุด ข้อเข่าผิดรูปหรือว่าขาโก่งค่ะ 4. โรคตา นอกจากกระดูกจะเสื่อมสภาพลงแล้วนะคะ ตาของผู้สูงอายุก็มีความเสื่อมตามไปด้วย โดยโรคตาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุได้แก่ โรคจอประสาทตาเสื่อม โรคต้อกระจก โรคต้อหินเป็นต้นค่ะ แม้จะเกิดจากหลายสาเหตุและมีอาการที่แตกต่างกันไป แต่สาเหตุส่วนใหญ่ของโรคตาเกิดจากความเสื่อมเนื่องจากอายุที่มากขึ้นทำให้การมองเห็นลดลง ดังนั้นค่ะ เมื่อเกิดอาการผิดปกติควรรีบมาพบจักษุแพทย์ทันทีนะคะ เพื่อทำการวินิจฉัยแล้วก็รักษาได้อย่างถูกต้องค่ะ 5. โรคเบาหวาน เป็นอีกหนึ่งโรคยอดฮิตที่พบมากในผู้สูงอายุค่ะ เกิดจากความผิดปกติของร่างกายที่มีการผลิตฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงเกินนะคะ ก่อให้เกิดอาการต่างๆ เช่น ปัสสาวะและกระหายน้ำบ่อย ดื่มน้ำในปริมาณมากต่อครั้ง อ่อนเพลีย น้ำหนักตัวลดลงโดยไม่มีสาเหตุ และอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ เช่น ตาพร่ามัว ตาบอด ไตเสื่อม ชาตามปลายมือปลายเท้า และอาจติดเชื้อได้ง่ายด้วยค่ะ 6. โรคไต โรคนี้ในช่วงแรกมักไม่แสดงอาการค่ะ แต่เมื่อไตเริ่มเสื่อมมากขึ้นจะทำหน้าที่ลดลง และเกิดการคั่งของเสียมากขึ้น ส่งผลถึงการทำงานของเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆ ทำให้ไตนั้นไม่สามารถทำงานได้ปกติ นำไปสู่ภาวะไตวายเรื้อรัง อันนำไปสู่การรักษาอย่างการล้างไต ฟอกเลือด และต้องเปลี่ยนไตในที่สุดค่ะ 7. โรคความดันโลหิตสูง เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ความดันโลหิตก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกิน หรือว่าอยู่ในภาวะอ้วนค่ะ จะทำให้แรงต้านทานของเส้นเลือดที่มีอยู่ในร่างกายขึ้นสูงตามไปด้วยเช่นกัน โดยปกติแล้วค่าความดันโลหิตของคนทั่วไปจะต้องไม่เกิน 120 80 ถึง 139 89 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งหากมีความดันมากกว่านี้ค่ะ จะจัดว่าเป็นผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง โรคนี้มักจะไม่แสดงอาการผิดปกติ แต่บางครั้งนะคะ หากความดันโลหิตขึ้นสูงมากก็จะมีอาการเช่น ปวดศีรษะรุนแรง หายใจสั้น หน้ามืด ตาพร่า หากปล่อยไว้นานค่ะ อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ เช่น โรคหัวใจ โรคไต โรคหลอดเลือดสมองตีบ หรือว่าแตกค่ะ เกิดอัมพฤกษ์หรือว่าอัมพาตได้เป็นต้นค่ะ ร่างกายของเราก็เหมือนเครื่องจักรชิ้นหนึ่งนะคะ เมื่อถูกใช้งานอยู่ทุกวันทุกวันเราก็จะเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆ ฉะนั้นหากเราดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ และรักษามาตรฐานการดูแลตัวเองให้เป็นนิสัย จนเข้าสู่ช่วงสูงวัย ก็จะช่วยให้ยืดสภาพร่างกายที่เสื่อมลงไปได้ค่ะ ซึ่งการดูแลตัวเองเนี่ยเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ งดอาหารรสจัด ลดอาหารหวาน มัน เค็ม ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะว่า ยิ่งอายุมากขึ้น เรายิ่งต้องดูแลตัวเองค่ะ ขอให้ชาวสูงวัยใจแซ่บทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ